ถ้าอยากมีความสุขง่ายๆเลยนะลูก ขั้นแรกสุดนะ อย่าไปอยากเป็นคนสำคัญ เพราะว่าถ้าเราอยากเป็นคนสำคัญแล้ว สังคมไม่ยอมรับว่าเราเป็นคนสำคัญน่ะ ไปอยู่ที่ไหนสปอตไลท์ก็ไม่ฉายจับ นั่งตรงไหนก็ทุกข์ แต่ถ้าเราพอใจในความเป็นคนธรรมดาของเรา อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุข สปอตไลท์ไม่ต้องจับฉันหรอกนะ ฉันพอใจในตัวของฉัน ฉันเป็นฉันเอง เนี่ย คนที่เป็นตัวของตัวเองนะ เป็นคนที่จะมีความสุขได้ง่ายที่สุดเลย นี่ขั้นที่หนึ่ง และขั้นที่สองนะ ออกจากการเปรียบเทียบซะ การเปรียบเทียบนะ คือจุดจบของความสุข นักปราชญ์ท่านพูดไว้อย่างนี้ พอเราเริ่มเปรียบเทียบปุ๊บนะ ถ้าดีกว่าเราก็หลงตัวเอง ถ้าเปรียบแล้วด้อยกว่าเราก็รู้สึกแย่ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าอยากมีความสุขนะ ออกจากการเปรียบเทียบซะ เมื่อเราออกจากโลกของการเปรียบเทียบ เราก็ไม่ต้องฟู ไม่ต้องฟุบตามการเปรียบเทียบของเรา นี่คือขั้นที่สอง แล้วก็ขั้นที่สาม อย่าแบกคำพูดของคนอื่นนะลูก ใครจะพูดถึงเราอะไรยังไงก็ตาม อย่าไปแคร์ให้มากนะ ถ้าเราแบกลมปากของคนอื่น เราต้องใช้ชีวิตตามที่คนอื่นพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ผมบนหัวเราคนอื่นบอกว่าดีเราถึงจะมีความสุข ในคิ้วบนหัวเราเขียนอย่างนี้ พอเพื่อนบอกว่าเขียนได้สวยเราถึงจะมีความสุข แต่งตัวอย่างนี้เพื่อนบอกว่าดูดีจังเลย คือทุกอย่างเนี่ยมันเอาปากคนอื่นมาเป็นไม้บรรทัดชีวิตตัวเองหมดเลย คนที่ไม่ค่อยมีความสุข คือคนที่ใช้ดวงตาของคนอื่นมาสวมแทนเสื้อผ้าอาภรณ์ คือคนที่ใช้ปากของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานในการใช้ชีวิตของตัวเอง นั้นอยากมีความสุข อย่าเอาลมปากของคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตของตัวเอง จงเป็นตัวของตัวเอง ใครก็ตามเป็นตัวของตัวเอง คนนั้นจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้